ผักอะไรชุบแป้งทอดแล้วอร่อย อี พี หนึ่ง แป้งทอดกรอบผงผัก น้ำเย็น ผักกูด ใบตำลึง สายบัว ถั่วหวาน แครอท เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่าแบบไหนอร่อย เริ่มจากใบตำลึงก่อน อืม ใบตำลึงนี่เหมือนผักบุ้ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทำนอกจากยำผักบุ้งกรอบแล้วเราทำยำใบตำลึงกรอบก็ได้นะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวใดๆ ใบตำลึงผ่าน ลองมาดูผักกูด อืม ผักกูดชุบแป้งทอดอร่อย มีกลิ่นอ่อนๆนะ ผักกูดอร่อยเลย ผ่าน ต่อไปมาดูสายบัว เนื่องจากในสายบัวมันมีน้ำเยอะ แป้งเริ่มไม่กรอบแล้วเนี่ย ตัวสายบัวมันไม่มีรสชาติอยู่แล้ว กลิ่นก็ไม่มี เวลาทอดเนี่ยแป้งจะนิ่ม แล้วเนื้อก็จะนิ่ม ก็จืดๆฮะ ไหนลองกับน้ำจิ้มดู นี่มีน้ำจิ้ม ลองดูซอสศรีราชาก่อน เฮ้ย อร่อยขึ้น ลองดูน้ำจิ้มบ๊วย อืม สายบัวเสิร์ฟเป็น snack ได้ พร้อมน้ำจิ้มบ๊วย หรือไม่ก็ซอสพริกศรีราชา อร่อย ผ่านครับ ถั่วหวาน ถั่วหวานนี่ก็มีน้ำข้างในเยอะอยู่เหมือนกัน แป้งก็เลยไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ อืม ถั่วหวานเนี่ยตามชื่อเขาเนื้อเขาจะหวาน แล้วเวลาทอดแบบเนี้ยเนื้อเขาจะนุ่มมากๆ มีความกรอบเล็กๆ เวลาชุบแป้งทอดแบบเนี้ยอร่อย เสิร์ฟเป็น snack ได้ ทอดให้ข้างนอกมันแห้งๆหน่อย ผ่าน สุดท้ายแครอทครับ อืม แครอททอดแล้วพอแครอทสุกมันจะหวาน มีกลิ่นแครอทอ่อนๆ แป้งข้างนอกกรอบๆ แครอทนี่อร่อยมากๆเลย ผ่านครับสรุปแบบนี้นะ ตัวใบตำลึงเนี่ยเราสามารถเอามาทำเป็นยำใบตำลึงได้เหมือนกับยำผักบุ้งกรอบ อันนี้อร่อยมากๆ มีความกรอบอร่อย ยำเป็นแบบยำน้ำแดงนะครับ ใส่น้ำพริกเผา ส่วนผักกูดเนี่ยปกติตัวผักเขามีความกรอบอยู่แล้ว แต่เวลาเอามาทอดเนี้ยก็อร่อยนะ ก็สามารถชุบแป้งทอดแล้วก็ไปเสิร์ฟพร้อมกับพวกน้ำพริกกะปิได้เหมือนกัน ส่วนตัวสายบัวเนี่ยมันค่อนข้างน้ำเยอะ เวลาทอดแล้วแป้งมันนิ่ม ถ้าทอดให้แห้งกว่านี้นะ หรือว่าเปลี่ยนสูตรของแป้งเนี่ยใส่แป้งข้าวเจ้าเพิ่มเข้าไปก็ได้ ให้มันมีความกรอบมากกว่านี้ก็ถือว่าอร่อยแหละ แต่มันจืดๆต้องเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้ม ถั่วหวานนี่อร่อยเลย ถั่วหวานอร่อยมากๆ แล้วก็เสิร์ฟเป็น snack ได้ ชุบแป้งทอดแบบนี้อร่อยเลย แครอทนี่อร่อยมากนะ มีความหวานของแครอท มีกลิ่นหอมแครอท ก็สามารถเสิร์ฟเป็น snack เสิร์ฟคู่กับพวกมายองเนสก็ได้นะ น้ำจิ้มบ๊วย หรือว่าซอสพริกศรีราชาก็ได้ ใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงไปลองนะครับ ไปละ